Aloha สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile เสียงหลงเอาประตูคนเดียว โอ้ ไปไวนะเนี่ย ขอ scope หน่อยได้ไหม ขอ scope แล้วก็ ขอ snipe นะ สักอันนึงอุ้ยทำไมกระตุกอะ ทำไมกระตุก ไม่มี snipe เลยเหรอ โอ้โหไหนครับเนี่ย รู้สึกว่าของมันเกลือๆไหม รู้สึกว่าของเกลือๆหน่อยนะคะ ขอซ้ำโอ้โห ไม่ได้เลยครับ ตัวนี้นะ ชึบ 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 เงินเท่านั้นที่ everything ธนบัตร เงินเท่านั้นที่ทำให้ฉันนั้นโบยบิน คาฟีโน่แล้วก็ฟินฟินฟิน โอ้โหไม่มี scope ไม่มี snipe เลยเหรอ จริงดิ เอออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ไปร้านค้า ไม่มีตังค์หรอก แต่อยากไป เดี๋ยวเราไปซื้อ scope แป๊บ <laughs> ต้องเปิดไมค์บอกเพื่อนนะ เพื่อนแบบไม่ไหวละ ฉันพร้อมลุยละ ฉันรอไม่ไหวละ มันเสียมีแล้ว อุ๊ยตกใจ แล้วเพื่อนไม่เอารถสีมา ขอบคุณครับ โอ้โห เพื่อนมีน้ำใจ เฮ้อเพราะว่าเราเปิดไมค์หรือเปล่า <laughs> เราก็ซื้อทุกอย่างยกเว้นยา โอ้โห คุณพระ เอาตรงนี้เลยเหรอเพื่อน โอเค What เพื่อนหลอกเรามาฆ่าปะเนี่ย ถามจริง โอ้โห หลอกเรามาฆ่าชัดๆ มาถึงแล้วก็ยิงใส่กันเลย หลอกเรามาฆ่าชัดๆ มีเสียงรถมานะ รถมารถมา
Watch out!
สองคน เขาน่าจะอ้อมขึ้นมาหลัง เตรียมพร้อมหนีเลยเหรอ โอเค เพื่อนเราพร้อมมากอะ
Watch out!
เขาก็ไม่เปิดไมค์คุยกับเรานะ เรารอดูวงอีกรอบหนึ่งไหมคะ ค่อยใช้ ลม ไม่ใช่คุยกับใคร <laughs> นี่ฉันคุยกับใคร ฉันคุยกับใครอยู่ คือคนเดียว ต้องทำเสียงให้มันน่ารักกว่านี้เหรอ <laughs> เสียงหนูก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เสียงบางทีก็เสียงหลง วงจะไปทางไหนเอ่ย รอดูวงนะคะตอนนี้ ถ้ามาทางนี้ก็สวย โอ้ ใช้ลำเลียงเลยไหม เพื่อนเพื่อนจะไปลงตรงไหนคะ เพื่อนมาเพื่อนไหม เยี่ยมไปเลย ไม่มีใครคุยด้วย อะไรนะ เพื่อนนำเลย โอเค เยี่ยมไปเลย ขอบคุณค่ะ มีอีกอันนึงด้วย ไปตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ โอเค ได้อยู่
Marked a location.
คนเหรอ เพื่อนอยากบูหรือเปล่า กระตุกนะ มีคนมานะ แล้วเขาก็ไม่เปิดไมค์คุยกันแล้ว ที่น่าเศร้านะ มี buggy มาซ้าย
Watch out! Marked a location. Marked a location.
เพื่อนมีรถมาข้างหลัง
Watch out!
เก็บไอ้ดอก เขาเห็นเราปะครบตี้อะเนี่ย ครบตี้ไหม มาเพื่อน ไม่เห็นไม่เห็น สองคนเก็บไอ้ดอก เบอร์สี่ ตรงหินค่ะเบอร์สี่
Watch out!
หินนู้นอะ มาแล้วนะ เบอร์สี่ครบได้ไหม คนเดียว เขาโดนฝั่งนู้นยิง ไปละ
Thank you. I got supplies.
ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ ไม่ล้มอ่ะ วิระวังสไน สไนบ้านนู้น
Watch out!
แล้วเขาก็ไม่คุยกับเรา เออ จะตุยอยู่แล้วไม่คุยกันอีกเหรอ ขวาขับรถออก ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Marked a location.
คมจัด ทำไมเขาไม่ยิงกัน อ๋อเหลือแค่เราเหรอ ไปเล่นก่อนก็ได้นะ
Thank you.
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นานๆมาทีแต่มานะ เจอกันหาคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ โอเค เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า